เป็นอันว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็ตรงกับความนึกหรือความคิด ที่พี่น้องประชาชนเขาวิพากษ์วิจารณ์ แต่โดยความเป็นจริงแล้วมันจะเกี่ยวข้องกันจริงหรือไม่ วิชาโหราศาสตร์ของท่านราชครู มันจะแม่นยำขนาดไหนความเป็นไปได้ หรือเรื่องนี้มันมีเหตุลับลมคมในอยู่ที่ตรงไหนนี่คือเป็นปริศนา แต่องค์ราชาเจตราชพระองค์ทรงเห็นกับความผาสุกของพี่น้องประชาชน เห็นกับความสงบของประเทศชาติบ้านเมือง ก็ถือซะว่านี้คือการเสียสละ ฟ้าหญิงสุทิสาจะต้องพบกับคู่ครองที่จะเป็นใครก็ยังไม่สามารถที่จะทราบบอกได้ ณ ที่พระตำหนัก ที่พักของบรรดาเหล่าข้าราชบริพารวันนั้นเอง ฟ้าหญิงสุทิสาเสด็จมายังตำหนักของข้าทาสบริวาร ผู้รับใช้นายยอดทองและก็นายแก้ว พร้อมด้วยผู้ติดตาม มีพระประสงค์กันเรื่องหนึ่งเรื่องใด โอ้ กราบถวายบังคมพะยะค่ะฟ้าหญิง ไม่ทราบว่าฟ้าหญิงมีเรื่องธุระอะไรถึงได้เสด็จมาถึงนี้ กระผมยอดทองไม่ได้ทราบมาล่วงหน้ามาก่อนพะยะค่ะ ขออภัยในการต้อนรับ ไม่เป็นไรนะครับยอดทอง กระผมกราบถวายบังคมกับฟ้าหญิง
ค่ะ เดี๋ยวจะบอกเล่าให้ฟังค่ะ
ครับ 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 เชิญประทับนั่งตามสะดวกครับ สุทิสาเธอยังสาว ไม่เข้าใจ สุทิสาเธอยังสาวไม่เข้าใจ ผัวใน ทรงประกาศได้นึกหวาดผวา ของที่ให้บอกว่าเธอจะได้คู่วิวาห์ รักที่เราคอยหา รอชะตากำหนด สุทิสาอายุราว 16 สุทิสาอายุราว 16 ผมดกเอวบางอยู่เหมือนนางเอกหนัง ปากแดงตาคม เธอน่าชมน่าชัง สองเต้าตึงตังเหมือนดังปทุมมา 16 17 สวยดัดหน้ามอง ผิวพรรณผุดผ่องกระจายจ้องมองหา สาวผมมวย สวยกว่าดารา ชายมองตากระจายมาลืมตัว เด็กสาว ทองเออ ดูหนาวดูฝน เด็กสาวๆ พอดูหนาวดูฝน หลายๆ คนก็ดิ้นรนเรื่องผัว แต่ตอนนี้ ตอนนี้สายังนึกกลัว ใช่หรือผัวมันน่ากลัวเสียจริง เห็นมาจังเสียเรื่องเมีย เมียผัวผัว ถูกชายชั่วเราเสียหายหลายสิ่ง ถูกชายชั่วมันน่ากลัวเสียจริง หญิงเราสอนมากกะเสียเพราะอยากลอง แรกรักกะมันหวานเหมือนน้ำตาลอ้อย อยู่อีกหน่อยก็รักพลอยหม่นหมอง สุทีสายังไม่มีชายจอง ไม่มีชายครองเป็นเจ้าของหัวใจ ไม่มีใครมาครองเป็นเจ้าของหัวใจ กราบถวายบังคมครับฟ้าหญิง มิทราบว่าฟ้าหญิงมีเรื่องอะไรนี่ เกล้ากระผมไม่ได้มีการต้อนรับว่าฟ้าหญิงเสด็จ แก้วมึงไปแลในตู้เย็น ลูกแอปเปิ้ลนะ พระองุ่นนางแหวกยกมารับแขกที ลูกแอปเปิ้ลเปได้ยังไงมากเอ้ย เปในตู้เย็น แอปเปิ้ลหน่อย ไม่ ไอ้ ตู้เย็นบ้านเปื้อนก่อนเลย สมบูรณ์ อันนั้นมึงเตียวไปเตียวแช่ โอ้ย ลูกกำเลียดเนี่ยเตียวเต้ ยังไปรับแขก แหมเอ้ย องค์หญิงค่ะ รีบๆ พูดแล้วก็รีบๆ กลับไปค่ะ ฉันรู้สึกว่ามันปรือโจ อะไรนะคะทอง ไม่ครับ <laughs> คือสายตาส่งแบบว่าสื่อสารไปทางหัวใจไปนั่นแหละ ควันก็ไม่รู้ แค่นี้ปิ้วเลย ใจออกอย่างให้ลมเพน เฮ้ย ลึกซึ้ง สงกรานต์เรานัดกันแกบอกว่ากูส่งไลน์ไปหมื่นเม็ดมึงเลย คืออย่างนี้นะครับพี่ยอดทอง เป็นพรือครับองค์หญิง ยอดทองมาอยู่ที่พระตำหนักเนี่ย เสด็จพ่ออนุญาต เนื่องจากว่ายอดทองกับพี่แก้วเนี่ยเคยสร้างคุณงามความดีเอาไว้ ตอนที่เสด็จพ่อประพาสป่า แล้วก็ได้พี่ทองพี่แก้วเนี่ยเป็นผู้นำทาง ความเป็นอยู่ในพระตำหนักเป็นยังไงบ้างครับพี่ทอง ก็ไม่มีอะไร ไม่มีปัญหาอะไรครับฝ่ายหญิงครับ <laughs> สบายดีครับ มีความเป็นอยู่ตามอัตคัดครับ อัตภาพ ไม่ใช่อัตคัด นั่นมันผิดตรงไหนล่ะกู อัตคัดนั่นคือไม่ได้แตกเลือด มีความเป็นอยู่ตามอัตภาพครับองค์หญิงครับ ก็คือเป็นพระมหากรุณาหม่อมพ่อหม่อมแม่ ให้ความเอ็นดูพวกเกล้ากระผมครับ คือแต่ก่อนพวกเราอยู่ป่าครับ นะ อยู่ในป่าในดง ทีนี้มาอยู่ในรั้วในวังก็คือว่าสะดวกสบายครับนะ แล้ววันนี้ที่เสด็จพ่อเขาประกาศเรื่องของพระแสงเพชรที่สูญหาย พี่ทอง ได้รับทราบหรือยังอ่ะ โอ้ รับทราบข่าวแล้วครับ พอดีพี่ทองฟังข่าวทุกวันนี้ ยกขึ้นตี 6 พอถึงตี 6 ยกหัวข้อข่าวแล้วก็ปีหัวเช้าแล้วกับข่าวท้องถิ่น ยกแก่ยกไปใกล้ใครใครได้ยิน กับข่าวท้องถิ่น ทุกคนได้ฟัง ก้อย หมดเขียวเลย ดีเจเขียวเสวยกูแฟนคลับนั่น <laughs> ไหว้เช้าทุกวันเลยนี่ เอ๊ะ แบบว่ากูเกิดจากหนึ่งจากใดก็นะ ซอย สร้างบ้านตรงไหนก็แล้วแต่ ก็ย้ายหอกระจายข่าวมาอยู่ในบ้านกู ว่าตรงนี้เดินนะกูอีตายนี่ ผมผู้ใหญ่ก็ทำเพื่อส่วนรวม ก็ได้เผยแพร่ข่าวสารบ้านเมือง แล้วลำโพงกว่าป้าตรงประตูห้องนอนกู แต่เขียวเสวยแหลงน่าฟังไปหรือ นี่วันนี้มาเป็นพิธีกรพร้อมกันกับดีเจจอย ไกรนรา ที่ไหนเนี่ยครับ ที่นี่ครับ ศูนย์ศิลปวิถีของคุณสัมฤทธิ์ เพชรคงครับ อ๋อ งานไรก็ล่ะครับพี่ยอดทอง ก็เรียกว่าเป็นงานเทศกาลศิลปะและวัฒนธรรม หรือภาษาอังกฤษก็เรียกว่า Art and Culture Festival โอ้ แควกที่เว้าเลย ไรต้องแควกที่เรียก นี่แก้วไม่สนใจเลย อุ๊ย พี่ทองรู้ภาษาอังกฤษด้วยครับ เนี่ยมาอยู่ในรั้วในวังศึกษาบ้างเลยเกี่ยวภาษาอังกฤษ มึงเลย ฝรั่งมาท่องเที่ยวที่ตอนนี้ ททท. ผอ. ลดาวัลย์ก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ทีนี้ฝรั่งมังค่านั่งเครื่องมานะ มึงก็เลยนี่สมาคมการท่องเที่ยวมากันเต็มหมด เราพร้อมที่จะต้อนรับแขก เพราะจังหวัดตรังเรามีพื้นที่ มีภูมิทัศน์ที่สวยงาม ศิลปวัฒนธรรม อีแลเลย ของกินของอะไรก็มากมาย หนุ่มเลยมาตั้งเต็นท์ลุยหมดนะ เห็นไหม เคยมีคูปองเอาไปแลกได้ กูเลยก็ยินไปแลก แม่ค้าอยู่ละไม่ให้ ไอ้ไร ฎีกาวัดตามิโซ <laughs> คูปอง หนูเอาฎีกาวัดทอดกฐินไปแลก แม่ค้าน่ะมีให้ ที่เนียนกันกว่าเบ้อ <laughs> ตึงนะมึงไม่ได้กิน กูได้ปล่อยกินกับโนราคาบครกกันแหละ ใช่ คาบไม่รู้คาบพรือกว่านักเลยว่าตึงก็ยกหนมกินไม่ออกได้กูเม็ด <laughs> กูจะไม่ได้คาบครกกันเลย กูรำ กูคาบกว่าป้าไปดิ นี่น่าเลยนะ กว่าป้าเกคาบครก กูนอนเล่น เข้าใจถึงภาษาต่างประเทศครับ ผมก็อยู่ภูเก็ตครับ พี่ทองนี่เหรอ ก่อนที่มาอยู่วังอยู่ภูเก็ต ทำไรอะอยู่ภูเก็ตนั้น เป็นไกด์ เป็นไกด์ <laughs> เกลียดแล้วนี่ มันขึ้นเกียร์นี่ อย่าขึ้นนะ กูแทงเซ้ย ว่าเป็นไกด์ เฮ้ย ชนบอลน้อยอะครับ <laughs> เนี่ย เดือยดิ นี่ เนี่ย เดือย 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 ไอ้ที่เขาพาฝรั่งเที่ยวมัน เขาเรียกไกด์ ฉันไม่ใช่ไก่ ไม่ว่ากู ของกูภาษาอังกฤษ แต่ว่ามันสำเนียงฝรั่งเศสนั่น <laughs> สำเนียงฝรั่งเศส ไกด์นะ แต่มึงเป็นไกด์เป็นเพื่อตอนมึงลายกูกว้างที่ โอ้ เราเล่นรถเครื่องโดยสาร องค์หญิงครับ แล้วแต่เต้าองค์หญิงนี่รู้สึกว่าเศร้าๆ คุยกันสนุกๆ นิดนึงครับ มาหาพี่ทองทุกครั้ง ทุกครั้งนี่ความทุกข์มันหมดไปเลยครับ มัดเลยนี่ครับ ก็บอกเราอยู่กันหนุกๆ นี่ครับ นี่วันนี้เบอร์แตกเหลือเราตั้งแต่แล้ว วันงานก็ผิดต่อเจ้า มึงก็จะเลย หนุกนี่ คือไปอยู่ภูเก็ตกับพี่ทองกับวิ่งรถโดยสาร ใช่ไหม ทีนี้รถโดยสารฝรั่งภูเก็ตเลย มาลงเที่ยว พอลงจากรถทัวร์มันก็ต้องเรียกรถของเรา กูเหมารอบเมืองเลย แต่ว่าต้องพูดภาษาอังกฤษสื่อสาร โชคในการท่องเที่ยวมันต้องสื่อสาร คือแหลงกันกับฝรั่งรู้เรื่องเลย ถึงมึงแหลงเป็นไงต้อง <laughs> เอ้ย เหี้ย หรั่งทอง เป็นแล้วไม่จำยากเลย กูพรรคพวกก็สอนให้ หมู่แท็กซี่ไหนให้ พอถึงฝรั่ง ฮัลโหล 5 โล 60 แม่มึง ไม่ใช่ 60 เลย 5 โล คือทักทายกันว่า แต่ว่าเราว่า โอ้ มาไหน ปะนั้นแหละ เดี๋ยวนี้ถามแล้วมันนี่ไปไหน Where do you go? หมายความว่าถ้าว่าไปไหนกับเราวิ่งโดยสารเนี่ยต้องถามกับผู้โดยสารไปไหนนะ I want to go the hotel เห็นไหม เป็นนั่นกู ถึงมันก็ขึ้นนั่ง เราก็พาโรงแรม ใช่ไหม ถึงกับพอค่าโดยสาร พอมันลงจากรถมันจะถามว่า How much? พันพรือ <laughs> พันพรือเรา คือเท่าใดแล้ว ค่ารถ ค่ารถ แล้วมึงบอกพรือ โอ้ เขาไหนให้กู บอกไปเลยว่า 20 บาท เท่าไหร่เนี่ยก็ 20 บาท ครับ หมายถึงว่า 20 บาท คือรอบเมืองนี่จะไปส่งถึงไหนนะ โรงแรม คือหมายความว่าไปจากคิวรถ แล้วก็ไปโรงแรม วิ่งรอบเมือง จำใจไปตรงไหน หลังที่ต้องการ I want to go City Hall ว่าศาลากลาง ศาลากลาง ก็ 20 บาท 20 บาทเป็น เล่นรถเครื่องโดยสาร ถึงวันนั้นหรั่งนั้นมากว่าป้าแลท่าทางหิ้วเป๋าเจมส์บอนด์นะว่ายังตังนะ กูตอบ ฮัลโหล มันก็ว่า Hello, where you go? มันถามว่าอีไปไหน ถึงมันว่าพรือ I want to go หาดใหญ่ ไปไหน หาดใหญ่ ว่า โอเค you are my friend ว่า <laughs> โอเค โอเค อะไรล่ะ ไอ้แกไม่รู้เรื่องได้เลย ไม่ศึกษาเลย แม่เอ้ย เก่งจังพี่ทองนี่จัด สงสัยน่าจะลูกครึ่ง มันแหละลูกครึ่งก็คือไม่เต็มมัน น่าแกบอกเลย คือหมายถึงว่า ไม่พรือแล้วกันเอง you are my friend พรรคพวกกันเอง ไปเลย หาดใหญ่ กูว่าวันนี้เลยกว่าป้าได้ไรเหมาไปหาดใหญ่ กูตีสักเบิ้ล ขับรถเครื่องกูใส่มันจากภูเก็ต มึงเชื่อไหม มาเติมแค่พังงาหม้อหนึ่ง ปรูดจากพังงามาเติมหลาดเก่ากระบี่หม้อหนึ่ง ปรูดจากหลาดเก่ากระบี่มาเติมที่เนี่ยคลองท่อมหม้อหนึ่ง ปรูดจากคลองท่อมมาควนขุนหม้อหนึ่ง ปรูดจากควนขุนมาออกที่ตลาดมึงแดสี่แยกท่าปาบเติมหม้อหนึ่งแล้ว ปรูดจากสี่แยกท่าปาบข้ามเขาพัทลุงเติมท่าหลำหม้อหนึ่งแล้ว หว่างอีถึงหาดใหญ่ 18 หม้อ พอถึงลงหาดใหญ่ โอเคว่ะ กูบิดกว่าป้าผมหรั่งมึงเชื่อไหม เปิดหัวล้านแววเลย ชอกไปเลย How much? Oh, you are my friend. มึงว่าเท่าไหร่ 20 บ บาท กี่บาท 20 บาท เหยียดแม่จะได้จำนำรถแต่กูหลบ มันพรือ มึงกินแล้ว 18 โมงมันน่ะ ถือเอ้ย ถึงค่ารถ 20 โอเค Goodbye my friend จำนำรถเลย กูหลบรถบัสมา ปึกตึก ปึกตึก มาตึก แหมเอ้ย เก่งจังนะพี่ทองนี่ ภาษาฝรั่งอะเก่งนะ เป็นพูดหลายภาษา โอ้ หลายภาษา ที่นักท่องเที่ยวก็ฝรั่งมั่ง จีนมั่ง ก็ไม่แน่นอน นี่จีนก็เป็น แต่ว่าจีนก็ทักกันอีกภาษาหนึ่งแล้ว มาเรา สวัสดีครับ ถ้าฝรั่ง Good morning Good morning Morning นั่นแปลว่าเช้า Good นั่นคือหัวเช้า <laughs> แปลว่าตัดยางไงนะ มันตัดยางพรือ กู๊ดหัวเช้า เห็นมาเราก็ยกขึ้น กู๊ดหัวรุ่งนู้น อ่ะ ไม่ใช่กู๊ดยาง ไอ้นี่ good คือหวัดดีหัวเช้า ตะวันเที่ยงก็ ตอนบ่ายก็ good afternoon แบบนี้แหละ แต่ภาษาจีนนั้นเขาหวัดดีกันอีกแบบหนึ่ง พี่ทองรู้ภาษาจีนด้วย ครับ โรเบิร์ตนี่กับผมแบบว่า เยอะ ภาษาจีนก็ว่าพรือ 你好 อะไรอะ 你好 อะไรพอถึง 你好 คือสวัสดี 你好 เชียงหนัง สิ่งเที่ยงหวังอยู่ย่อย อย่าได้เขียนเหมือนหอยส่วนตำยำเยินตึงกุ้ย ยืมเกือบ ยืมเกือบ ไอ้ไรอะ กูก็ไม่รู้ที่มัน กูเลยมึงอ้อมจะแหม่ กว้างกันที่ตาย เหมือนกึบ เหมือนกึบ กูมัวๆ นี่ก็ <laughs> ดู ไม่แลกก็ได้ยินไม่ดังพรือ กูจีบแม่ค้าหนมจีนขี่รถอยู่กัน ถึงมันก็ โอ้ย พี่ทองเราเก่ง แหลงภาษาจีนเป็น <laughs> ไอ้ดูเลยเจ้าโจ้ตะแบงแล้วกำลังเกลื่อนนั่งเป็น <laughs> มึงกินเลย ถึงวันนั้นนั่งร้านหนมจีน มึงจะไม่ปอบยาภาษาจีนเป็นใต้ถุนร้าน กูหยิบมาถึงแลก็แลกันตกตั้งคน พวกกินหนมจีนอ่านไม่ออกสักคน กูเอาไหมกูนี่กูอ่านออก กูแบบว่าเชื้อสายจีนนะ มาจากไหหลำ ตอนนี้มาอยู่ลำเอ้ย ช่วย <laughs> ชี้ลำเอ้ย ไอ้เลยว่าใจดำมันเก่งตาหน้าจำร้าน อย่าแหลงมากเลยครับ มาถึงงาน ว่าชิงทั้งหมดเครื่องแต่งตุ๊กไกว ตึมกึดกึมตึดกึด ถึงแม่ค้าหนมจีนก็ย่อว่ากูแหลงภาษาจีนเป็นหรือ แปลว่าไร แปลว่าไรนั้น อ่านออกแล้วแปลเป็นไหม กูแปลเป็นเลยนี่ ยาบำรุงเลือด สตรีใดแต่เลือดลมมาไม่เป็นปกติ ตกมาตะกัดรูเก้าจะเฮ้ย คนละช้อนสองช้อนแล้วจะหน้าแดงเปิ้ลเลย รินใส่กันเป็นกันคนละช้อนสองช้อนนี่ไงไป รุ่งเช้ามากว่าป้าไปเล่นกับกูละคนหนึ่ง ปันเปลือกูเลยชลประทานมาเราน้ำดำแปลดๆ สวย ยาย้อมผมเลยติเคยติเคย เดี๋ยวกินเข้าไปพรือแล้วกูไม่ใช่อ่านออก หรอยนี่กันแหละพี่ทองคนนี้ องค์หญิงค่ะ ขออนุญาตนะคะ ให้ฉันพูดเองดีวะ อ่ะครับพี่ปุ้มปุ้ย เอาสิคะ นะ ฉันดูแล้วพี่ทองแกพูดเรื่องอื่นน่ะ ไม่ใช่ค่ะ เรื่องรักจริงนี่ ไม่เป็นไร เราหนุกกันนี่คุณใช่ไหม ก็นี่ไงมันศิลปะ มึงเลยศิลปะ <coughs> ขออนุญาตนะคะฟ้าหญิงค่ะ เชิญเลยครับพี่ปุ้มปุ้ย สวัสดีนะครับพี่ยอดทองครับผม ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย โธ่เอ๋ยน้องเอ๋ย ปุ้มพูน เดี๋ยว ไอ้ไรอะ จำได้ไหมนี่ฉันใคร จำได้ครับน้องปุ้มพูน ปุ้มปุ้ย ไม่ใช่ปุ้มพูน แต่ตายโหงเหรอ <laughs> ปุ้มพูน มากูกว่าแบบกูแลตามลักษณะชื่อ กูจำไม่ค่อยแม่น แต่ลักษณะพูนๆ กับผมนะไม่ผิด <laughs> จำได้เสมอ แล้วถึงน้องปุ้มปุ้ยได้รับเมสเสจของพี่หรือไม่ ที่พี่ส่งไปในไลน์ เฮ้ย ไม่รู้อะไรพี่ทอง ฉันได้รับแล้วแหละนะ ฉันส่งไปนะ แต่ว่าอ่านไม่ออก พี่เขียนชัดเจนนี่ อ่านไม่ออกเลย มึงเขียนว่าพรือ <laughs> ส่งไลน์ให้กู วันก่อนส่งไลน์ไปยืมครกเบือ <laughs> ดึมกึบ บึมกือ ไอ้ร้อย บึมกือบ้านกูนี่ ตุยย่อมอีตำ เดิงกรึกนุ่มครก จึงก็ยืม จึงก็ยืม ครอยบอกครกเบือ อันแหละ พี่แกว่านี่ แต่ส่งไลน์มาฉันก็อ่าน 3 วันแล้วไม่เข้าใจ เนี่ยอ่านมาเลยนี่ พี่ทองลักนอนเปิดโลง ไอ้ร้อย ไอ้ร้อย มึงพิมพ์ว่าพรือ พี่ทองลักนอนเปิดโลง กูว่าพี่ทองรักน้องปุ้มปุ้ยนี่ เห็นมานานว่าพี่ทองลักน้องเปิดโลง มือไม่รู้ไปแต่จิ้มพรือกูกันนี่ หลังที่มั่งเบ้กันกู วันไอ้ไรอะ สงกลงไหนอะ วันสงกลงไอ้มาเผาผี วัดถ้ำอีโซ ว่าวันสงกรานต์ไอ้มาพบพี่ที่ถ้ำอีโซ นี่เราจะก่อพระเจดีย์ทรายกัน อะไรไม่เข้าใจเลย น้องปุ้มปุ้นกัน <laughs> มาเผาผี มาเผาผี เอ้ย นัดพบกันข้างเมรุละสิ ไม่พิมพ์กูเพี้ยนเม็ด แต่ว่าคำลงท้ายสุดซึ้ง เนี่ยคำลงท้ายเนี่ยฉันก็ยังมึนอยู่เลย มันลงท้ายว่าพรือน้องปุ้มปุ้ย รักและกอดอ้อกะ รักและคิดถึง ไม่รู้เรื่องของกูกำเปลี่ยนเพลง คือพอดีกูพิมพ์ ที่จริงกูพิมพ์ถูก แต่พอดีวันนั้นเพิ่งใจหัวแม่มือโบง ตึงพอดีพิมพ์ไปถูกอะไรไม่รู้ ธรรมดาก็เขียนอ่านไม่ออกแล้ว เขียนไม่เป็นอยู่แล้วนะ แล้วไปตัวหนังสือในโทรศัพท์มันเต้าอิดเต้าอิด แล้วไปพิมพ์ออกนั่นแล้วก็หลักเลยก็รอบ่ได้ นี่พี่ทองอะ ที่ฉันมานี่ องค์หญิงก็มาธุระนะ ไม่ได้มาลวกเลียกปวกเปียกอยู่กับเติ้นนะพี่ทองเออ ครับผม <laughs> แล้วมีธุระอะไรคุยอะไรกับน้องปุ้มปุ้ยนะ นี่คือแบบว่าเราหนุกกันมั่งนี่น้องนะ น้องเข้าใจนะ <coughs> พันพรือกับความรักขึ้นคอน้อง คือตอนนี้พระแสงที่สูญหาย เสด็จพ่อประกาศว่าผู้ชายคนใดนำพระแสงเพชรของนครปัญจคีรินคืนได้ จะให้แต่งงานกับฟ้าหญิง ที่องค์หญิงไม่สบายพระทัย โอ้ ว่าผู้ชายคนไหนจะได้พบพระแสง นั่นแหละ ก็เหมือนนะพี่ทองก็เดาว่าพันนั้นแหละ เดาว่าพรือกะ เดาว่าเรื่องของพระแสงแหละ แต่องค์หญิงไม่สบายพระทัย อ๋อ พี่ทองนี่เดาเก่งนะ <laughs> แล้วถึงพี่ไม่เคยมีโอกาสเดาน้องเลย ปุ้มปุ้ยเลย พี่รู้ น้องรู้พรือพี่เดาเก่ง ไงตายโหงมัน ไอ้เรื่องอะไรล่ะไอ้ทอง จริง เรื่องนี้แสดงว่า เทวาตามเทโอนทำนาย นั่นแหละ ทีนี้องค์หญิงก็ไปสืบทราบ ไอ้ทอง พี่ทอง พี่แก้วไปสืบทราบว่าใครเป็นผู้ที่จะได้พระแสงอันนี้ ค่ะ ปุ้มปุ้ยพูดให้พี่ทองเขาเข้าใจนะ ฉันไปรอข้างนอก โอ้ แสดงว่าเราจะต้องไปรอว่าใครพบพระแสงแล้วมารายงานฟ้าหญิง นั่นแหละค่ะ ดีๆ รู้เลยนะ จำได้นะกันนี่ ปุ้มปุ้ยนี่โดยเสด็จองค์หญิงมาทุกครั้งเลย พี่ยอดทอง พี่แก้ว <laughs> จำได้น้องปุ้มปุ้ย จำตรงไหนกะพี่ยอดทอง จำตรงไหนกะพี่แก้ว แหมเอ้ย น้องปุ้มปุ้ย ร่างผอมบางระหงขาวเปรียว ไอ้ไม่รู้อะไรแหลง ไอ้ ทำไมฉัน ไอ้เรื่องแกมึงนี่ผอมบางผอมเพรียวนี่ อย่าไปถามไอ้แก้ว ถามแบบว่าไม่มีแวว น้องปุ้มปุ้ยโยบเหมือนชมพู่พองนะ น้องอ้วนพีเหมือนถุงปล้องมัน 200 ลิตร ไอ้ตายโหงมัน ไม่เป็นเรื่องกูบอกแหลงจริง ไม่ยิ่งโกรธ เอ้า คนเราเดี๋ยวนี้ความจริงมันไม่ใช่ว่าก็ชอบกันเลยหรอก มึงไม่เห็นเนอะตามในติ๊กต็อก ตามในเฟซ โสดโปรดจีบขาวปรี๊ด พอเห็นตัวจริง เอ้ย แม่มโยมกี่อย่าง พอล็อกก็ยังมา งอปรึกษาเสร็จสุติสา งอเธอก็มาพัก ปรึกษาเสร็จสุธีสาธมาพัก อยู่ตำหนักรอผู้ที่มีวาสนา ไม่ขัดขืนฝืนคำตามพระบัญชา จะค้างคาปัญจคีริน ออกแผ่นดินทอง ออกแผ่นดินทอง จะค้างคาปัญจคีริน เอ้ย แผ่นดินทอง